มาดูฟรีคอนเสิร์ตไหมไทยหัวใจศิลป์ที่งานตักสิลาบีฟ งานที่รวบรวมเมนูปิ้งย่างแถมฟรีคอนเสิร์ต ในงานค่ะก็จะมีทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่และที่สำคัญเนื้อวัวค่ะ เน้นๆเลย ใครชอบสายปิ้งย่างยังไงก็ต้องมาค่ะ งานจัดวันที่ 1 2 3 ธันวา และนี่คือบรรยากาศพิธีเปิดค่ะ ซึ่งนายวิบูลย์แววบัณฑิตค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัด Mahasarakham ให้เกียรติเป็นประธานในครั้งนี้ ตักกศิลาบีฟได้เริ่มขึ้นแล้ว และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ยังให้เกียรติทำสเต็กให้พวกเราทานด้วย และมีการแสดงโชว์ฟาดแส้ค่ะ จากนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ Mahasarakham เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานกันก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มีผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ทำจากเนื้อ แล้วก็ signature ก็คือจากตักกศิลาบีฟนี่เองค่ะ เป็นเนื้อวัวรสชาติเลิศวะสั้น เอาใจคนชอบกินเนื้อสุดๆ ตักกศิลาบีฟงานดีๆ แบบนี้ยังมีจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ 3 ธันวาพร้อมกับคอนเสิร์ตบิวจิตรชริยา แล้วมาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆนะคะ ที่ตลาดวังยาวมาร์เก็ต